โปรโมชั่นตอนนี้คือโปรโมชั่น 8.8 ที่จะให้ทุกคนได้ในราคาเดียวคือทุกแปลง 800,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ที่ดินสวยทำเลทองในโครงการจัดสรรสมบูรณ์ ตั้งอยู่ที่คลอง10 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี มีระบบสาธารณูปโภคพร้อมไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีตไฟฟ้าน้ำประปา จะแบ่งตามโซนให้ท่านได้เลือกสรรกันเลยนะคะ มีโซน A B C E F เป็นต้นค่ะ เป็นที่ดินที่ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้สถานที่ต่างๆมากมาย อย่างเช่น Lotus Express 7-Eleven ขับตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอที่ว่าการอำเภอหนองเสือ สถานีตำรวจภูธร สำนักงานสาธารณสุข โรงเรียนชุมชนบึงบาหนองเสือ
ตอนนี้ฐิตาอยู่ที่บ้านสวนคลอง10หนองเสือปทุมธานีนะคะ ซึ่งโครงการนี้อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญอยู่ติดถนนเลียบคลองด้วยดีมากๆเลย โครงการนี้เป็นโครงการจัดสรรและถนนคอนกรีตตรงนี้ กว้างถึง 12 เมตรเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะมีลักษณะยังไงตามฐิตาไปดูเลยค่ะ
มาทางเส้นรังสิตนครนายก ขับตรงมาเรื่อยๆ จะเจอป้ายหนองเสือค่ะ จากนั้นเลี้ยวเข้าซอยและขับตรงมาเรื่อยๆ อีกเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถึงแล้วค่ะที่ดินบ้านสวนคลอง10 หนองเสือปทุมธานี
นี่นะคะจะเป็นแปลงด้านหน้านะคะ จะเป็นเริ่มจาก A30 นี่ค่ะ นี่นะคะ 29 ก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเลย และตอนนี้ฐิตาอยู่กับแปลงตัวอย่างนะคะ ซึ่งเริ่มจากแปลง A15 เลยค่ะ มีขนาด 62.5 ตารางวา และด้านหลังจะติดริมน้ำ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็น บอกเลยว่าบรรยากาศดีร่มรื่นมาก และถ้าหันมาทางนี้นะคะ จะเป็นที่ดินที่ติดถนนคอนกรีตกว้างถึง 12 เมตรเลย เข้าออกสะดวกมากๆ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ บอกเลยว่าเป็นทิศที่รับลมมากๆเลย เป็นทิศที่ฮวงจุ้ยดีมาก ที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินจัดสรรนะคะ มีน้ำไฟประปาเข้าถึงมีท่อระบายน้ำครบค่ะ เป็นที่ดินที่ปลูกสร้างและพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้บรรยากาศร่มรื่นมากๆ และยังอยู่ใกล้กรุงเทพอีกต่างหาก เดินทางมาสะดวกมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้คือโปรโมชั่น 8.8 ที่จะให้ทุกคนได้ในราคาเดียวคือทุกแปลง 800,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยเราจะมี 8 แปลงด้วยกัน แต่เราขายไปแล้ว 2 แปลงค่ะ จะเหลือ 6 แปลงเท่านั้น ซึ่งเป็นแปลง A15 A17 A18 A19 A20 และสุดท้ายคือ A21 ค่ะ รีบมาจับจองกันนะคะ ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วค่ะ ฐิตาก็อยู่ที่อีกโซนหนึ่งของโครงการนี้นะคะ เป็นโซน F ค่ะ และแปลงนี้ก็เป็นแปลง F10 นะคะ ขนาดก็ประมาณ 62.5 ตารางวาเท่ากัน แต่แปลงนี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 940,000 บาทนะคะ ตอนนี้ฐิตาให้ดูบรรยากาศรอบๆ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นมาก เป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังตก กำลังร่มรื่นเลย โครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่ เป็นชุมชนเนาะ ซึ่งมีคนเนี่ยมาปลูกบ้านสร้างบ้านที่อยู่อาศัยก่อนอยู่แล้ว ดูจากด้านหลัง ก็รับรองว่าไม่เหงาไม่เปลี่ยวแน่นอนนะคะ ที่ดินผืนนี้สามารถเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นให้ทุกท่านพร้อมเลยได้พักผ่อนหย่อนใจกัน จะเป็นโซนด้านหลังเลยค่ะ
จะมีเพื่อนบ้านที่มาปลูกที่อยู่อาศัยอยู่ที่นี่ก่อนอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
หากสนใจติดต่อฐิตาได้เลยนะคะ ที่เพจฐิตาพาดูที่ หรือโทร 0964614162 หรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ